ดูทางเข้าหมายครับวันนี้โอ้โห จะเข้าไปได้ไหมเนี่ย ขนาด GPS ยังพาเราวน 2-3 รอบ กว่าจะมาถึงนะครับ อันนี้มาดูหมายที่น้าปานเขาพามาก่อน นะครับมาดูจุดตกก่อน ยังไม่ได้เอาของลงมานะครับ <laughs> ดูสภาพสิโอ้โห <laughs> งูจะเอาเราไปกินก่อนไหมเนี่ย
น่าจะมีปลา
โดนบ้างยังครับนะ
ยังเลยครับเงียบกิ๊บเลย
นี่นะเขาสายหน้าดินครับสายหน้าดิน หมายลึกลับซับซ้อนมากโอ้ยังลุยป่าเข้าไปยังไม่ถึงเลย ยังหาน้ำปลาไม่เจอเลย สวัสดีครับน้าบาน
ยังไม่โดนเลย
<laughs> น้าบานมาแอบตุ้มไหนบอกจะไปตีปลาช่อนไง
ก็จะไปโดนเนี่ยนะปาน
ดูหมายดิโอ้โห ลึกลับ
โดนน้ำปานพามาเชือดแล้วเนี่ย
น้าป้าสวัสดีครับ ตัวน้าปานพามาเชือด ไม่เชือดหรอกแต่โดนยัง
ยังเลยนะ
<laughs> ยังไม่โดนเลย แล้วน้าเอสอยู่ข้างใน
เดินเดินเข้ามาที่เสือลากมากินมากวะเนี่ย
หมายย่างสวย อันนี้น้าปานมาตั้งแต่กี่โมง
สัก7 โมงครับ
มาตั้งแต่7 โมง จนป่านนี้8:30แล้วไม่โดนเลย
ยังไม่มีอาการเลยมีนะวันมีอาการบ้าง
น่าจะคอมันสวยแล้วเนี่ย
หมายสวยมาก
สวยมากครับแต่มันเป็นบางวันนะหมายเนี้ย บางวันกินก็กินจริงๆบางวันไม่กินก็คือไม่กินเลย
มันเหมือนฝูงมันมานะถ้าฝูงมาเจอนี่แม่งใส่
มาตามน้ำนะ
เอาไปเก็บก็เก็บนะ
สรุปเก็บ สรุปเราลุยป่ามาแล้วป้าบอกว่าไม่ แล้วบอกว่าไม่โดนไม่หมานตรงนี้ไม่หมายสวยแต่ไม่มีปลา เดี๋ยวฮะเก็บของย้ายก่อน นะครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกันว่าวันนี้จะไปทางไหนดีนะครับ ขนของออกจากป่ากันก่อน
โอ้
<laughs> ย้าย
ผมน่าจะเดินตามตูดเมื่อยาวเนี่ย
ใหม่ครับย้ายใหม่
เงียบมาก
<laughs> นี่นาเขาสายหน้าดินสายหน้าดินก็ยังไม่โดนเหมือนกัน
เงียบเหมือนกันเหรอ
<laughs>
ครับเงียบ ของเก็บถุงไม่กระดิกเลย
สวัสดีครับผลสุดท้ายนะครับหมายธรรมชาติเราไปสำรวจมาแล้วก็ ไม่สวยไม่น่าโดนเลยนะครับวันนี้ก็มาลงเอยที่บ่อ ตกปลานะครับ ก็ น้าปานชวนมานะครับนี่ก็มาบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับค่าคันยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับเจ้าของยังไม่มานะครับ ก็มีน้าๆที่เขามาก่อนทางนู้นเลยนะครับได้ไปหลายตัวเลย นี่ก็มากับน้าปานนะครับเพิ่งถึงเลย ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เกี่ยวอุปกรณ์ก่อนนะครับคนกับลุงก็อยู่ทางนู้นนะครับ นู่น นะครับ น้าเอสน้าบรรเทา นะครับน้าเอสน้าบรรเทาก็อยู่นู่นแล้วก็ลุงไปหัวบ่อนู่นเลย นะครับ ก็เป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปตามลุ้นดูกันนะครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน นะครับผม โอเคเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ก็เก็บเตรียมของเตรียมอะไรเสร็จแล้วตั้งโต๊ะตั้งอะไรเสร็จแล้วนพลโดนก่อนเลยนะครับตัวเล็กๆนะครับตัวหนึ่ง นะครับก็เหยื่อที่ใช้เลยก็จะเป็นลำน้ำแตกผสมกับมะขวิดของร้านน้าหนึ่งนะครับผม แล้วก็คันที่ใช้วันนี้ระยะ 4.5 นะครับ ก็ ที่เห็นนี่นพลเนี่ยโดนเนี่ยนะ โอ้โห นี่นพลโดนอีกแล้วตามที่สอง นะครับดู แต่ เป็นปลาเค็มล้วนๆนะครับอันนี้เป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะ เป็นบ่อเหมานะครับฉะนั้นเราจะเอากลับหมดนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
ทริปนี้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ต้องปิดเสียงนะครับ เพราะว่าเสียงลม แรงมากเลยนะครับ มันดังนะครับ ก็เลยต้องปิดเสียงนะครับผม ยังไงต้องขออภัยเวลาที่ดีด้วยนะครับผม
Are we dreaming?
Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
เอาคนขึ้นงานเลยเอามาผลงานเราสองคน นพลอันนี้กระสอบนี้กระชังนี้ของน้าเอ็มกับนพลสองคน
รวมมา100 กว่าโล
โอ
ว้า
้
ว
ย นี่ไม่น้อยนะ
ว้า
ไม่น้อยนะจบแล้วครับวันนี้กลับก่อนนะครับฝนตกมาเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลย
ว
เก็บของเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราขอกลับก่อนเดี๋ยวพาไปดูผลงานของ น้าบรรเทากับน้าเอสก่อนนะครับ ผลงานของเราก็เท่าที่เห็นนะ พอได้พอได้น้าบาน ขอดูผลงานดี
ประมาณนัก
เนี่ย น้ำมันบอกว่าดูให้ลูกพี่หนึ่งดูว่าเนี่ย ลมลูกน้อง พังหมดแล้วเนี่ยเจอลมเมื่อกี้ เฮ้ย น้ำมันเอากลับหมดปะเนี่ยนี่คนเดียวนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว
แมตช์ที่แล้ว
แก้แค้นแมตช์ที่แล้วฮะแมตช์ที่แล้วได้น้อย
ใช่ แมตช์นี้มาจัดให้ฮะ
โอ้ยแมตช์นี้ดิ แมตช์นี้กดมาบานเลยคนเดียว ไอตัวใหญ่ๆเราก็ทำหลุดหมดนี่ เห็นว่าเบ็ดงานเบ็ดงานไม่กี่ตัว
ใช่ 7 ตัวครับ
เจ็ดงานไม่7 ตัว
ทิ้งเซฟไปคัน
โห ขนาดทิ้งเซฟแล้วนะ <coughs> ทำไมผมโดนแต่ลูกปลา <laughs> เดี๋ยวผมกลับก่อนนะอย่ากลับหมดนะ กินดีมากไงพวกลูกฝอยเนี่ย
สุดยอด
<laughs> เดี๋ยวไปดูผลงานนะเอสก่อน นี่นะเอสหลบมาเล่นปลาใหญ่อยู่คนเดียว เห็นว่านะเอสนี่กระชังแทบแตกนะเนี่ย
โอ้
<laughs> วัดโชว์ด้วยอ่ะ ในกระชังนี่เยอะไหม ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย
ถ้ายกมาน้ำจะยุบปะเนี่ยนะเอส
ประมาณนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้ปล่อย ผมว่าจะไม่เอาไว้จะคัดปล่อยมันไปหมดแล้ว
เหรอ เฮ้ย โห ดูโดดน้ำเดือดเลยเนี่ย โอ้ ใช้สวยก็หลายตัวเหมือนกัน โอเคครับ ใช้สวยพึบเลยอ่ะ ทำไมนะสองคนหมั่นจังอ่ะ
แต่ลูกปนิน
<laughs> นี่แหละอุ้ยได้อะไรปลากระเดีย
ปกติ มันไงก็ไม่รู้
ไซส์สวยหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย ยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะ
ครับผม
อย่าอยู่ดึกล่ะเดี๋ยวแบกปลากลับไม่ไหว
ทาง
<laughs> ไปก่อนนะครับน้าเอสสวัสดีครับ
ครับผม ออกทางนู้นได้ด้วยเหรอ
น้าบ้านกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า ดูฝูงลูกปลาขึ้นดิรอบทุ่นเลยเนี่ย ขึ้นเป็นฝูงเลย ครับผมทริปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าเนอะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
<laughs>